อ่ะอีกสักข้อหนึ่งครับข้อเก้านะครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่า ปืนใหญ่มวล สี่ร้อย กิโลกรัม อันไหนคือปืน อ่ะ อันนี้ให้เป็น M ใหญ่แล้วกัน เท่ากับ สี่ร้อย กิโลกรัม ใครแชทอะไรมา ข้อสอบยากไหมครับ มันมันความยากความง่ายมันไม่ตรงกันนะครับ อาจารย์บอกก็จะบอกว่าไม่ยากนะพอเราไปทำข้อสอบเราก็จะบอกว่าไหนบอกไม่ยากนะ <laughs> ด้วยเวลาที่ผมสอนเราจำกัดด้วย แล้วก็ไม่ได้เจอหน้าที่ห้องด้วยก็ไม่ยากครับ ผมการชนและโมเมนตัมนะ เรื่องอื่นไม่รู้ แต่ว่าเรื่องการชนและโมเมนตัมไม่ยากเลย ถ้าดูคลิปผมทุกคลิปนะครับ แล้วก็เข้าติววันนี้ ถ้าสอบไม่ได้ก็ไปถอนเลยนะครับ <laughs> มันง่าย อ่ะ ต่อมวลปืนใหญ่ สี่ร้อย กิโลกรัมวางอยู่บนพื้นราบที่มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจนแม่พออ่านโจทย์มาเจอคำพวกนี้ครับ ก็ต้องพยายามไฮไลท์ไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็น keyword หรือเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องนำมาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาสัมประสิทธิ์คือตัวอะไรอะครับ ต้องรู้นะครับ ตัวมิวนะ ไม่ใช่ตัว F นะครับมิวตรงนี้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ไม่มีหน่วยครับ ตัวนี้ ระหว่างปืนใหญ่กับพื้น ถ้าปืนใหญ่ยิงลูกปืนมวลอ่าอันนี้มี M เล็ก เท่ากับ เก้าจุดแปด กิโลกรัม ออกไปในแนวหน้าด้วยแนวราบด้วยความเร็ว สี่สิบ เมตรต่อวินาทีโจทย์บอกมาแล้ว ดังภาพ ปืนใหญ่จะถอยหลังเป็นระยะทางกี่เซนติเมตร ปืนใหญ่จะถอยหลังเป็นระยะทางกี่เซนติเมตร ข้อนี้เราจะเริ่มต้นด้วยสูตรไหนก่อน ถ้าถ้าเป็นเรื่องโมเมนตัมนะครับ การชนและโมเมนตัม ผมอยากให้พวกเราเขาเรียกอะไร automatic เลยว่าหนึ่งมันต้องหนึ่งหรือสองอะไรก็ได้ขึ้นก่อนกันนะครับ conservative energy ก็คือกฎการอนุรักษ์พลังงาน ต้องมา หรืออีกตัวหนึ่งก็คืออะไรนะครับ conservative momentum มันต้องมาครับสองอันนี้ครับ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง <laughs> หรือมาทั้งคู่นะครับ อะไรมาก่อนมาหลังก็ได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถแก้โจทย์ข้อนี้ได้นะครับ อืม โอเค ปืนใหญ่จะถอยไปเป็นระยะทางกี่เซนติเมตร มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยอะไรดีครับหนึ่งหรือสองครับ กฎการอนุรักษ์พลังงานก่อน หรือว่ากฎการอนุรักษ์โมเมนตัมก่อน เราคิดว่า ระยะทางเนี่ยมันจะไปแทรกอยู่ในไหนครับ แทรกอยู่ในกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมไหมกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมส่วนใหญ่มันก็มีแค่ M กับ V ใช่ไหมครับกฎการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยมันถึงจะมี ระยะทางเข้าไปแทรกนะครับเพื่อนบอกว่าใช้ conservative of energy ก่อนแล้วกันอ่าได้ลองดู นะครับ อ่ะเราจะเลือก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  conservative of energy ก็คือพลังงานณตำแหน่งที่หนึ่ง จะต้องเท่ากับพลังงานณตำแหน่งที่ ที่สองตำแหน่งที่หนึ่งคืออะไรเราต้องถามตัวเองนะครับตำแหน่งที่หนึ่งก็คือก่อนยิงไหม แล้วก็ตำแหน่งที่สองคือ หลังยิงใช่ไหมครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะพลังงานเออเริ่มมั่วแล้ว <laughs> โมเมนตัมก็ <laughs> อ่าก็ประมาณนั้นก่อนยิงกับหลังยิงก่อนยิงมันมีพลังงานอะไรบ้างครับนะมาดู ก่อนยิงมวลของปืนใหญ่ มีพลังงานอะไรบ้างมันเคลื่อนที่ไหม มีพลังงานศักย์ไหมมีสปริงไหม ก่อนยิงพลังงานมันเป็นยังไงครับ ไหนลองตอบดูซิ ก่อนยิงมีพลังงานอะไรถ้าใครนึกไม่ออกก็ checklist ก็ได้ครับเรื่องของพลังงานมีอยู่ไม่กี่ตัวอ่ะ checklist อันแรก เอ็ม จี เอช มีไหม อันที่สอง หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองมีไหม อันที่สาม หนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองมีไหม มีพลังงานอะไรครับพลังงานจลน์เนื่องจากการหมุนหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้ากำลังสอง checklist ดู นะครับอ่ะ เอ็ม จี เอช มันก็ต้องมีความสูงถูกไหมถ้าไม่อยากให้มีความสูงเราก็กำหนดเลยว่าให้ตรงนี้ครับ ความสูงเป็นศูนย์อยู่ที่พื้นปืนใหญ่อยู่ที่พื้นตืดไม่มีนะครับมีความเร็วเกิดขึ้นไหมปืนใหญ่เคลื่อนที่หรือยังลูกปืนเคลื่อนที่หรือยังยัง ไม่มีนะครับมีสปริงไหมไม่มี มีพลังงานเนื่องจาก การหมุนของพลังงานจลน์ไหมไม่มีนะครับ แสดงว่าก่อนชนเนี่ยครับก่อนยิง พลังงานเป็นศูนย์นะครับแต่ หลังชนนี่สินะครับ จะบอกอะไรเราดี ตอนนี้เมื่อกี้ผมก็อาจจะ ข้ามๆไปเหมือน เขาเรียกอะไรแกล้งแกล้งโง่ <laughs> จริงๆอาจจะลืมก็ได้ คำถามคือข้อนี้มันมีอะไรด้วยครับมีมิวเกิดขึ้นนะครับแสดงว่ามันมีแรงเสียดทาน เกิดขึ้นนะครับข้อนี้ เรายิงปืนใหญ่ไปปืนใหญ่มันถอยหลังแสดงว่าแรงเสียดทานต้องไปด้านไหนครับ ทิศของแรงเสียดทาน จะต้องไปทางด้านซ้ายหรือขวา ตัวนี้ถูกไหมอ่าเขียนไหม อันนี้คือทิศของแรงเสียดทาน F เพราะว่าปืนใหญ่มันถอยหลัง ถูกไหมเดี๋ยวนะ ยิงปืนใหญ่ตุ้มถอยหลังมันเคลื่อนไปถอยหลังอ่าโอเคถูกแล้ว แรงเสียดทานเนื่องจาก การเคลื่อนที่ของปืนใหญ่นะครับ คือปืนใหญ่มันเคลื่อนที่มาด้านนี้ครับตูดนี่ครับปืนใหญ่ อาจจะเป็น V ใหญ่ของเราเนาะแสดงว่าตอนนี้ครับที่ผมบอกเราว่าพลังงานจลน์ก่อนยิงกับพลังงานจลน์หลังยิงเนี่ยมันเท่ากันแต่จริงๆแล้วข้อนี้ครับมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นมันจะไม่เท่ากัน <laughs> มันจะไม่เท่ากันตามที่ผมเคยบอกไปว่าถ้ามันมีแรงเสียดทานที่เราบอกผมว่าขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมจะต้องมาบวกงานที่มันเกิดขึ้นเนื่องจากแรงเสียดทานก่อนใช่ไหมเท่ากับถึงจะเท่ากับ อี สอง พอ อี สอง เนี่ยครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับมีคนแชทมาขอดูก่อนมีทั้งซ้ายและขวาผมตอบไปแล้วเมื่อกี้เคลื่อนที่ไปด้านขวาถูกต้องนะครับบุญชนบัญชนอะไรเนี่ยบัญชอนนะครับถ้าตอนเที่ยงหิวแล้วก็ต้องบัญชอน <laughs> ทีนี้ อี สอง มันมีความเร็วเกิดขึ้นใช่ไหมครับความเร็วที่เกิดขึ้นนั่นก็มีความเร็วอะไรบ้างเอ่ยความเร็วของปืนใหญ่ใช่ไหมครับก็คือหนึ่งส่วนสอง m ก็ต้องใช้ m ใหญ่แล้วก็ v ใหญ่กำลังสองนะครับมันมีมีแค่นี้นะครับอันนี้คือเราพิจารณาเฉพาะอะไรเอ่ยตัวปืนใหญ่นะครับทีนี้สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาต่อไปนั่นก็คือตัวนี้นะครับอันนี้ควรจะควรจะได้แล้วนะครับว่างานเนื่องจากแรงเสียดทานตรงนี้ครับเราสามารถหาได้จากนิยามก็คือ F dot กับ delta x นะครับโดยที่ F ของเราก็ถ้าเขียนจากเวกเตอร์เป็นสเกลาร์ก็ F คูณกับ delta x cos กับเซตานะครับก็ดูว่าทิศทางของเรานะครับทิศทางการเคลื่อนที่ของปืนใหญ่ก็คือไปด้านหลังกับทิศทางก็คือการกระจัดนะครับปืนใหญ่ไปด้านหลังนะครับ delta x ของเรากับทิศทางของแรงมันอยู่ตรงข้ามกันอันนี้ผมย้ำบ่อยมากมันน่าจะออกข้อสอบแหละ <laughs> F delta x ตัวนี้ครับมันก็คือ cos หนึ่งร้อยแปดสิบมันก็ได้ออกมาเป็นลบ F delta x เลย อ่าก็ เอาตัวนี้มาเขียนนะ เป็นลบ f delta x เท่ากับหนึ่งส่วนสอง m v กำลังสองนะครับ เราหาอะไรครับ เราหาตัวนี้ตอนนี้เราจะหา delta x ว่ามันเคลื่อนที่ไปเท่ากับเท่าไหร่นะครับ delta x ของผมอ่ะผมเอาลบไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะ ย้ายลบไป ไม่ใช่ย้ายลบไปเป็นบวก ไม่ใช่นะ ผมเอาลบคูณเข้าฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวามันไม่มีลบก็เลยกลายเป็นลบฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องหารด้วยด้วย f นะครับ ตอนนี้เรารู้ m รู้ f นะครับ แต่เราไม่รู้ v ใหญ่นะครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องมากลับมาใช้เงื่อนไขของกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขียนตรงไหนดี ดูรูปไว้นะครับ เราจะเขียนกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมขอพื้นที่เล็กๆนะครับเราจะใช้เงื่อนไขข้อที่สองนะครับ กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมก็คือผลรวมของโมเมนตัมก่อนยิงเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังยิง เขียนหนึ่งเขียนสองแต่พูดอีกอย่างนะครับ ก่อนยิงนะครับ เมื่อกี้ทั้งมวลก้อนใหญ่ใช่ไหม M แล้วก็มวลก้อนเล็กมันหยุดนิ่งเลย ผมก็เลยอ่ะขี้เกียจเขียน มาแบบความพร้อมสำหรับการสอบแล้วก็เลยอ่ะเขียนศูนย์ไปเลยนะครับ พอหลังยิงเกิดอะไรขึ้นครับ ก็มี เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือมวลก้อนเล็กของลูกปืนบวกกับ M M ใหญ่ M ใหญ่ด้วย M ใหญ่ V ใหญ่ ที่จริงไม่ต้องใส่หนึ่งไหม <laughs> ไม่ต้องใส่หนึ่งก็ได้อ่ะหลังยิงอ่ะ อันนี้รู้กันนะ อ่า ก็คือ M ใหญ่ V ใหญ่คูณกันบวกกับ M เล็ก V เล็กคูณกันนะครับ ก็ย้ายข้างหาอะไรเนี่ย หา V ใช่ไหม V ใหญ่ตัวเดียว ก็จะมีค่าเท่ากับลบ ลบอะไรครับ <laughs> เอ็ม วี หารด้วย M อ่า แทนค่าให้ผมหน่อยครับ มวลของ M เล็กก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> เก้าจุดแปด กิโลกรัมนะครับ M เล็กคือ เก้าจุดแปด กิโลกรัม ความเร็ว สี่ร้อย นะครับ เฮ้ย สี่สิบ อ่า มั่วไปแล้วนะครับ สี่สิบ เมตรต่อวินาทีหารด้วย M ใหญ่ M ใหญ่ถึงเป็น สี่ร้อย กิโลกรัมนะครับ โอเค ตืดตืดตัดกันคำตอบที่ได้คือ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ผมลืมลบอะครับ หมายถึงว่ามันมีเครื่องหมายลบด้านบนนะ ลบ อันนี้ก็ลบ ศูนย์จุดเก้าแปด อันนี้ผมเอามาจากพวกเรานะ ศูนย์จุดเก้าแปด เมตรต่อวินาที เครื่องหมายลบเนี่ยมันบอกว่า ปืนใหญ่ของเรากำลังเคลื่อนที่ไปด้านไหนครับ ไปด้านซ้าย เห็นไหม ตรงกับที่ผมวาดตอนเริ่มต้นนี้ครับ ปืนใหญ่เคลื่อนที่ไปด้านซ้าย มือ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 ไปด้านนี้นะครับ เอาล่ะ เมื่อคุณได้ V ใหญ่เรียบร้อยแล้ว คุณก็เอา V ใหญ่มาแทน แทนลงในนี้เลย ลบหนึ่งส่วนสอง M ใหญ่คือ สี่ร้อย กิโลกรัม V ใหญ่ก็คือลบ เก้าจุดแปด ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบเจอลบก็ยกกำลังสองก็เป็นบวกอยู่ดีนะครับ F มีค่าเท่ากับ เตียนเตียนเตียนเมื่อกี้เราไม่ได้แทนค่า F นะครับ เรายังไม่ได้แทนค่า F เนาะ F ของเรามีค่าเท่ากับ มิว n ใช่ไหมครับ คูณกับเดลต้า x แสดงว่า F ตัวนี้ก็ต้องเป็น มิว n ใช่ไหมครับ มิว n n ก็คือ mg ต่อไป แทนลงไปเลยนะครับ ติดลบอยู่ดีนะ เพราะว่าไปด้านซ้ายเหมือนกันนะครับใครกดเครื่องคิดเลขได้เท่าไหร่แล้วแจ้งด้วย มิวคือ ศูนย์จุดห้า M ในที่นี้ก็คือน่าจะเป็น M ของมวลตัวใหญ่นะครับ ก็คือ สี่ร้อย ผมเขียน M ตัวใหญ่แล้วกัน สี่ร้อย กิโลกรัม G เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ก็ได้คำตอบออกมา เห็นไหมตัวเลขเขาพยายามทำให้ง่ายมาก ถ้ามอง มองมองดูมันสามารถตัดกันได้ตั้งหลายตัว ตัวนี้ก็ตัดกันได้นะครับ ด้านบนเหลือหนึ่งตัวด้านล่างหายไปนะครับ หนึ่งส่วนสองหารหนึ่งส่วนสองก็ตัดกันก็หายไป คำตอบน่าจะประมาณ เก้าจุดแปด นะครับ V เป็นลบ ศูนย์จุดเก้าแปด อาคารเขียน เขียนเป็น อ่า โอเค ขอบคุณมาก ด้านบนใช่ไหม V ตรงนี้ใส่ศูนย์นะ <laughs> เห็นไหมมีคนตั้งใจเรียนนะครับ อ่าลบศูนย์จุดเก้าแปดแต่มันก็น่าจะตัดกันได้แหละนะครับ ค่อยเลื่อนศูนย์เอา อ่ะขอคำตอบครับ อ่ะเชื่อเชื่อนะครับ delta x เท่ากับลบศูนย์จุดศูนย์เก้าแปดนะครับ ความหมายของมันก็คือ มันเคลื่อนที่ไปด้านซ้ายมือใช่ไหมก็เลยติดลบนะครับสำหรับข้อนี้เนาะ